สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับ ว่าจะมาอธิบายขยายความกันว่า อ้อยจะถูกหักถึง 30 ถึง 130 บาทนั้น จะมีอ้อยเกินเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะโดนหักมากน้อยอย่างไรนั่นเองครับ อ้อยไฟไหม้อาจถูกหักเงินมากถึง 130 บาทต่อตัน โดยคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ก็ได้ทำแบบสำรวจรับฟังความคิดเห็นร่างระเบียบกน.ว่าด้วยการตัดและส่งอ้อยผ่านทางอินเทอร์เน็ตเริ่มตั้งแต่ 29 พฤศจิกายน 2567 สิ้นสุด 13 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานั่นเองครับ เนื้อหาที่ต้องให้ความสำคัญก็คือว่า 1 ก็คือสัดส่วนอ้อยไฟไหม้ 0.01 ถึง 25% หักเงินค่าอ้อยไฟไหม้จากชาวไร่อ้อยที่อัตรา 30 บาทต่อตันนั่นเองครับ ก็คือตั้งแต่ 0.01 ไปจนถึง 25% จะโดนที่ 30 บาทต่อตันอ้อยสำหรับอ้อยไฟนั่นเองครับ 2 ก็คือสัดส่วนอ้อยไฟไหม้ตั้งแต่ 25% เป็นต้นไป จะหักเงินชาวไร่เพิ่มอีกที่อัตรา 100 บาทต่อตันนั่นเองครับ ก็คือเกิน 25% ขึ้นไปนั้นชาวไร่อ้อย ก็จะโดนหักเป็น 100 บาทต่อตันนั่นเอง 3 ก็คือเงินที่หักได้จะเก็บเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย เฉลี่ยให้กับชาวไร่ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีทั่วประเทศเลย ประเด็นการหักเงินค่าอ้อยไฟไหม้และการจ่ายเงินคืนให้กับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนั้น มีความสำคัญมาก เพราะว่าแตกต่างจากระเบียบเดิมอย่างมีนัยยะสำคัญนั่นเอง หากท่านต้องการแสดงความคิดเห็นก็สามารถทำได้ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนั่นเองครับ ก็คือไปแสดงความคิดเห็นที่เว็บไซต์ของสอน.นั่นเองครับ ว่าความคิดเห็นของท่านอย่างไรก็ไปพูดกันตรงนั้นและก็ไปบอกตรงนั้นนั่นเองครับ นี่ก็คือรายละเอียดต่างๆที่ผมเอามาเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับคนที่มีอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับ แต่ผมคิดว่าทุกท่านไม่น่าจะเกิน 25% นั่นเองครับ ก็จะโดนไม่มากก็แค่ 30 บาท ก็จะเอาส่วนนี้ไปเฉลี่ยให้กับคนที่ตัดอ้อยสดนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดแล้วก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ